Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ประธานวิปฝ่ายค้าน เผย พรรคฝ่ายค้าน เตรียมพร้อมยื่นญัตติซักฟอก 15 มิถุนายนนี้ ล่าสุดคืบหน้า 90% มีรัฐมนตรี 5-6 คนอยู่ในข่ายซักฟอก ย้ำไม่หวังพึ่งมือใคร ฝ่ายค้านต้องโชว์ของ นายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพื่อเตรียมญัตติขอเปิดประชุมสภา เพื่ออภิปรายรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล โดยลงมติไม่ไว้วางใจว่าที่ประชุมให้แต่ละพรรคนำเสนอประเด็นว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคนใดด้วยข้อกล่าวหาใดบ้าง เบื้องต้นมีรายละเอียดและความพร้อม 90% แต่ยังมีบางพรรคที่ขอส่งรายละเอียดมาให้ในวันที่ 7 มิถุนายน เบื้องต้นคาดว่าวันที่ 8 มิถุนายนนั้น การทำญัตติเพื่อเสนอต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาจะแล้วเสร็จและในวันที่ 15 มิถุนายนจะสามารถยื่นญัตติได้ นายสุทินกล่าวด้วยว่าสำหรับรัฐมนตรีที่อยู่ในข่ายจะถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมี 5-6 คน อาทิพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ในรายละเอียดชัดเจนนั้นยังสรุปไม่ได้ในตอนนี้ส่วนข้อกล่าวหาที่จะใช้ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจกำหนดไว้คือทุจริตต่อหน้าที่ หาประโยชน์ เอื้อประโยชน์ ทำผิดและมีพฤติกรรมขัดต่อจริยธรรม ไม่ทำตามนโยบายตามที่หาเสียงแล้ว และการทำโครงการตามนโยบายที่หาเสียงไม่สำเร็จเป็นต้น เมื่อถามถึงท่าทีของพรรคเศรษฐกิจและสส.กลุ่ม 16 ต่อการร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจนายสุทินกล่าวว่าตนไม่แน่ใจและยังไม่ได้พูดคุย ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกับนายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สส.บัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ต่อประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น ล่าสุดยังไม่ได้พูดคุย เบื้องต้นคิดว่าคงเหนื่อยจากการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 6 เมื่อถามถึงความมั่นใจต่อเสียงสนับสนุนฝ่ายค้านที่จะร่วมลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี นายสุทินกล่าวว่าปัจจุบันฝ่ายค้านไม่หวังพึ่งมือใครในสภาว่าจะลงคะแนนให้ เพราะมีทั้งคนที่เป็นขาไปคือคนที่ไปจากพรรคฝ่ายค้านและขามาคือคนที่จะมาอยู่ร่วมกัน ดังนั้นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นต้องให้สสฝ่ายค้านทำหน้าที่ให้เต็มที่เพื่อให้ประชาชนได้เห็นการทำงานและเชื่อมั่นในข้อมูล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ